สวัสดีครับสำหรับในวันนี้ ก็จะเป็นคลิปง่ายๆนะครับ ที่ผมเนี่ยจะมาทำการ Q and A หรือว่าตอบคำถาม โดยคำถามต่างๆนะครับ ผมจะรวบรวมมาจากคลิปต่างๆ ที่ผมเคยลงเอาไว้ ซึ่งจะมีอะไรกันบ้างเนี่ยไปดูกันได้เลยครับ โดยทุกคำถามที่ผมจะนำมาตอบในวันนี้นะครับ ก็คือคำถามที่ผมเคยตอบไปแล้วในคอมเมนต์ แต่ว่า ผมจะทำการนำมาตอบใหม่ แล้วก็รวบรวมไว้ในคลิปนี้นะครับ คนที่เข้ามาดูเนี่ยจะได้เข้ามาดูได้ง่าย รวมถึงคนที่จะเข้ามาดูในอนาคตเนี่ยจะได้เห็นไปพร้อมๆกันครับ คำถามแรกนะครับ มาจากคลิปแรกของผมนะครับ ที่เป็นการสอน mod rk61 นั่นเอง โดยถามอยู่ที่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มี สองศูนย์ห้า จี เนี่ยใช้จาระบีอย่างอื่นในการ lube ได้ไหมนะครับคำตอบก็คือก็เป็นไปได้นะครับ แต่ว่าต้องหาจาระบีที่เนื้อไม่เข้มข้นจนเกินไปนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยผมก็ยังแนะนำให้ใช้จาระบีหรือว่าใช้น้ำยา lube ที่ทำมาเพื่อ lube switch ดีกว่าครับ เพื่อความลื่นแล้วก็เพื่อประสิทธิภาพของการ lube ที่ดีที่สุดนะครับ คำถามต่อมานะครับก็คือถามว่า คีย์บอร์ดแบบธรรมดากับ Hot Swap เนี่ยต่างกันยังไง ราคาเนี่ยค่อนข้างต่างกันเยอะเลย แบบ Hot Swap นะครับว่าง่ายๆก็คือเป็นคีย์บอร์ดที่เราสามารถที่จะเปลี่ยนสวิตช์เองได้ครับ ตามชื่อเลยครับว่า Hot Swap Hot Swap ก็คือการที่เราสามารถเปลี่ยนอุปกรณ์หรือชิ้นส่วนของคีย์บอร์ดนั้น แบบที่เราไม่ต้องไปปิดเครื่องหรือว่าไปบัดกรีออกได้ครับ นั่นก็คือนิยามของคำว่า Hot Swap นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยในการทำคีย์บอร์ดแบบ Hot Swap นะครับ ชิ้นส่วนในการทำคีย์บอร์ดในการทำ พี ซี บี ขึ้นมาเนี่ยจึงต้องมีเพิ่มขึ้นนั่นเองครับราคาจึงสูงขึ้นด้วยนั่นเอง นี่จึงเป็นสาเหตุที่คีย์บอร์ดแบบ Hot Swap เนี่ยราคาแพงกว่าแบบธรรมดานะครับ แต่นั่นแหละครับ เงินที่เราเสียไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะเพิ่มความสะดวกสบายในการเปลี่ยนคีย์บอร์ดหรือว่าเปลี่ยนสวิตช์ของเราได้นั่นเองครับ คำถามต่อมานะครับ จากคลิป typing sound นะครับของ rk61 ถามมาว่ามีลิงก์ร้านขายของตัว rk61 ไหมนะครับ ก็ จริงๆแล้วเนี่ยก็สามารถพิมพ์ไปว่า rk61 ใน Shopee ได้เลยนะครับ มีมากมายหลายร้านหลายราคาเลยทีเดียวใครที่อยากจะซื้อแบบร้านเดียวกับผมเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของร้านที่ผมซื้อไว้เนี่ยไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ คำถามต่อมานะครับจากคลิป typing sound คลิปที่สองนะครับ ซึ่งถามเข้ามาว่า ถ้าอยากให้ Space Bar เนี่ยมีเสียงแบบที่เหมือน lube แล้วครับ แต่ว่าไม่ใช่แบบ Hot Swap เนี่ยพอจะมีวิธีไหม คำตอบก็คือมีครับ พอมีวิธีนั่นก็คือการ lube เท่าที่ได้ครับ วิธี lube เนี่ยก็คือแกะตัว Space Bar ออกมานะครับ แล้วก็พยายามเอาพู่กันเนี่ยจุ่มน้ำยา lube แล้วก็ lube ลงไปที่บริเวณตรง stem ของตัว stab นั่นเองครับ ซึ่งก็พอจะช่วยให้เสียงเนี่ยดีขึ้นมาได้บ้างครับ แต่ก็ไม่ทั้งหมดนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย การแกะออกมาแล้วก็ทำการ Holy Mod หรือว่าทำการ lube ตัว Y หรือว่าตัวเหล็กเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับ จะทำให้เสียงดีที่สุดนะ สำหรับคำถามต่อมานะครับ มาจากคลิป รีวิว jwk lilac นั่นเองครับ ถามเข้ามาว่า เวลา lube แล้วมันกดอืดๆนะครับ เหมือนมีฝุ่นข้างในแก้ยังไง วิธีการแก้หลังจากที่เรา lube แล้วเหมือนมีฝุ่นเนี่ยก็อาจจะเกิดได้จากหลายปัจจัยครับ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นเองที่เข้าไปติดระหว่างที่เรา lube หรือไม่ก็เราอาจจะ lube ด้วยน้ำยาที่มากเกินไปทำให้รู้สึกฝืดนั่นเองครับ วิธีแก้ก็คือแกะมันออกมาเลยครับ แล้วก็ทำการเอาตัว stem เนี่ยไปล้าง หรือว่าเอาทิชชู่เนี่ยเช็ดตัวน้ำยา lube ออกให้หมดนั่นเองครับ แล้วก็ทำการ lube ใหม่แค่นี้เองครับ เท่านี้เนี่ยก็เป็นการแก้ไขการ lube ที่ฝืดได้แล้วครับ และคำถามสุดท้ายนะครับ มาจากคลิปล่าสุดที่ผมลงนะครับ ก็คือวิธีใส่โฟมเพิ่มความแน่นของคีย์บอร์ดนั่นเอง ถามเข้ามานะครับว่าไอตัวเหลี่ยมๆที่อยู่ใต้มันถอดออกมาได้ไหมเพื่อจะพ่นสีครับ เท่าที่ผมเข้าใจนะครับที่เขาต้องการจะสื่อถึงนั่นก็คือตัวเคสของคีย์บอร์ดนั่นเองครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเคสของคีย์บอร์ดก็สามารถที่จะแกะออกมาแล้วก็พ่นสีได้ครับ หรือถ้าจะให้ผมพูดแล้วเนี่ยจริงๆแล้วหลายส่วนของคีย์บอร์ดสามารถที่จะถอดออกมาและทำสีได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเคส ตัว plate หรือว่าตัว keycap นั่นเอง โดยแต่ละส่วนนี้นะครับเป็นส่วนที่ไม่ได้มีการใช้ไฟฟ้าหรือว่ามีความสำคัญอะไรมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะถอดตัวเคสออกมา แล้วก็ทำสีได้ รวมถึงตัว plate ก็ตามครับ เราก็สามารถถอดออกมาแล้วก็ทำสีได้เช่นกัน เอาละครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคำถามในวันนี้นะครับ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของ mechanical keyboard หรือการ custom keyboard เนี่ย ก็ถามมาใต้คลิปนี้ได้นะครับ ถ้าคำถามนั้นเนี่ยผมสามารถที่จะตอบได้ ผมก็จะตอบให้ทันทีเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ